ตัวนี้คุ้มมาก ๆ นะสำหรับ BOYA Mic Mini สอง อัปเดตมางวดนี้มี เอ ไอ ช่วยตัด noise ในที่เสียงรบกวนเยอะ ๆ นะครับ ในงบประมาณ พันถ้วนๆ ตัวนี้น่าสนใจมาก ๆ มาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ มีที่ชาร์จ ยู เอส บี-C ด้านล่างนะครับผม เป็นทั้งเคสชาร์จอะไรได้เลย มาพร้อมไมค์สองตัว ไมค์เนี่ยมันสามารถใช้ได้ประมาณสัก ห้าถึงหก ชั่วโมง แต่ถ้ารวมแบตในเคสเนี่ยรวมไปรวมมาก็ประมาณสัก สามสิบ ชั่วโมงก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เล็กไหมเล็กมาก ๆ เลยนะครับ ไมค์ตัวหนึ่งหนักประมาณสัก ห้า กรัมเท่านั้นเอง แล้วก็มาพร้อมกับตัวฟองน้ำแบบนี้ แล้วก็ที่หนีบปกเสื้อเล็กน่ารักน่ารักนะครับผมสำหรับตัวนี้เอาไว้เสียบตูดโทรศัพท์มือถือนะ มีทั้งแบบ ยู เอส บี-C แบบนี้ที่ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะ ถ้าเกิดใครใช้ Lightning รุ่นเก่าเขาก็มีให้เลือกซื้อด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟในตัวนะครับ ไม่มีแบตในตัวต้องใช้ไฟเลี้ยงจากโทรศัพท์ เสียบปุ๊บ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องใช้แอป แต่ถ้าเกิดเรามีแอปเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันก็จะช่วยในการที่จะปรับแต่งทั้งเรื่องของ gain ทั้งเรื่องของระดับ noise reduction อะไรได้ ก็จะเพิ่มความสามารถของมันได้นะครับผม เมื่อเราเสียบเสร็จแล้วนะครับ ให้กดตรงนี้นิดหนึ่งทีหนึ่งนะครับปุ๊บ ก็เป็นอันเสร็จมันก็จะ pair กันเรียบร้อยนะครับ โดยโหมด default ของมันเนี่ยจะเป็นไมค์อาจจะเป็นไฟสีฟ้าทั้งคู่แบบนี้นะ ก็คือการอัดในโหมดปกติ แต่ถ้าเรากดปุ่มตรงนี้ครั้งหนึ่งหรือปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับผม ทีหนึ่งจึ๊ก มันจะเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวนะอ่าไฟสีเขียวแปลว่าตอนนี้ทำงานในโหมด noise reduction เอาไว้ตัดเสียงรบกวนรอบข้างครับ
อันนี้เป็นเสียงจากไมค์ BOYA Mini ทู ตัวนี้นะครับ ไม่ได้เปิดระบบ Noise Reduction นะครับผมอยู่ในห้างที่มีเสียงประกาศ เสียง ambient เสียงผู้คนนะ ก็ลองดูว่าเสียงมันเข้ามากหรือน้อยนะครับผม เดี๋ยวเราลองเปิด Noise Reduction ดูว่าเปรียบเทียบกันเป็นยังไง อันนี้ผมเปิด เอ ไอ Noise Reduction แบบ Weak นะครับผมก็คือเบอร์หนึ่งนะลบสิบห้าเดซิเบล อันนี้ต้องปรับผ่านแอปเพียงอย่างเดียวนะครับผมถ้าเราไม่ลงแอปเนี่ยเราจะเปิด Noise Reduction เบอร์นี้ไม่ได้นะครับ เปรียบเทียบกับเมื่อกี้ดูนะยังอยู่ที่เดิมเวลาเดิมมี ambient มีเพลงในห้างเหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นการเปิดแบบ strong นะครับลบสี่สิบเดซิเบลซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้ลงแอปอะไร แล้วคุณเปิดสถานะ noise reduction ให้เป็นเป็นไฟเขียวอะมันจะเป็นเบอร์นี้นะครับผมน่าจะตัดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็จะต้องแลกมาด้วยกับคุณภาพเสียงที่น่าจะลดลงล่ะ